สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับวิธีเปลี่ยนผ้าซับหมึกนะครับผมเครื่อง Epson นะครับคือกล่องผ้าซับหมึกแบบนี้นะครับผมเปลี่ยนเองได้ง่ายๆไม่เกิน5นาทีนะครับผมในการเปลี่ยนนะครับผมก็คือเวลาเราใช้งานไปใช่ไหมครับผมหลายๆคนนะครับเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของเครื่องฟ้องว่าผ้าหมึกเต็มหรือซับหมึกเต็มให้เรายกเข้าศูนย์บริการนะครับผมผ้าหมึกเต็มหรือซับหมึกเต็มเนี่ยเปิดเครื่องขึ้นมาเครื่องจะใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นเหมือนกันทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Canon Epson หรือ Brother นะครับผม ทำไมเครื่องเขาถึงฟ้องว่าผ้าหมึกเต็มนะครับผมก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะตั้งจำนวนแผ่นไว้นะครับผมให้เหมาะให้พอดีกับกล่องผ้าหมึกตรงนี้นะครับเวลาเราใช้งานไปเนี่ยไอตัวหมึกเสียนะครับหมึกทิ้งเนี่ย หลังเครื่องมันจะมาทิ้งลงในกล่องตรงนี้นะครับผมพอถึงระยะหนึ่งนะครับหรือระยะที่เขาตั้งโปรแกรมไว้ก็คือสมมุติว่าเครื่อง Epson ตัวนี้เขาตั้งไว้อยู่ที่ 6,000 แผ่นนะครับผมหรือการใช้งานนะครับผมเวลาเราใช้งานไปเนี่ยหรือเราสั่งล้างหัวพิมพ์บ่อยๆนะครับหมึกจะมาทิ้งตรงนี้นะครับพอถึงกำหนดปุ๊บเนี่ยเครื่องก็จะล็อกไว้ให้เรายกเข้าศูนย์ service เพื่อที่จะเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนกล่องผ้าตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเรายกเข้าศูนย์ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะแพงแต่ถ้าเราสั่งนะครับผมในเว็บไซต์พี่เป็นเองราคาไม่กี่ร้อยนะครับผมราคาก็อยู่ที่300ถึง500 บาทก็แล้วแต่ร้านค้าหรือเราจะซื้อเฉพาะผ้าแบบนี้มาเปลี่ยนก็ได้นะครับแบบนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะผ้าก็ไม่ได้แพงนะครับหรือเราจะต่อหมึกทิ้งออกหลังเครื่องก็ได้แต่ถ้าใครไม่อยากเจาะเครื่องเราก็ใช้การเปลี่ยนกล่องผ้าแบบนี้เอานะครับผมเพราะว่า หลายๆท่านหลายๆพี่ๆหลายๆคนนะครับเวลาซับหมึกเต็มเนี่ย เราทำการใช้โปรแกรมเนี่ยปลดล็อกอย่างเดียวพอเราใช้โปรแกรมปลดล็อกอย่างเดียวเราไม่เปลี่ยนผ้ามันเนี่ยไอ้หมึกเสียเนี่ยมันก็จะล้นออกหลังเครื่องมันก็จะเลอะออกหลังเครื่องนะครับผมเนี่ยออกฝั่งนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะเลอะออกฝั่งนี้นะครับทำให้เครื่องนะครับเสียเครื่องช็อตเครื่องพังได้นะครับเพราะว่าเวลาตัวหมึกเสียมันทิ้งมันจะโดน power นะครับก็คือตัวจ่ายไฟ ตัวนี้นะครับอาจจะทำให้เครื่องช็อตหรือมีปัญหาได้วันนี้นะครับเราก็เลยจะมาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับกล่องผ้า ซับหมึกนะครับผมว่าเวลาเปลี่ยนยังไงนะครับผมก่อนอื่นเราก็หันเครื่องมานะครับผมหันหลังเครื่องมาจะมีน็อตนะครับนะเพื่อนๆจะเห็นน็อตตรงนี้นะครับให้เราทำการ ไขน็อตตรงนี้ออกนะครับผม ไขน็อตตรงนี้ออกนะครับผม พอถอดน็อตออกแล้วนะครับผมเรายกเครื่องขึ้นนะครับ ยกเครื่องขึ้นนะ นี่นะครับผมเพื่อนๆเห็นกล่องมันไหม นี่นะครับผมกล่องผ้านะครับผมให้เราทำการเลื่อนนะครับเลื่อนมาทางขวามือนะครับเลื่อนมาทางขวามือ ตลับจะหลุดออกมาแบบนี้นะครับผมเห็นไหมผ้ามันเลอะมันสกปรกแบบนี้ครับเวลาเปลี่ยนนะครับผมก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับเราก็แค่ใส่เข้าไปคืนนะครับ ใส่เข้าปกติเลย ครับ ใส่เข้าปกติแล้วก็ดันให้รูเนี่ยฮะให้รูตรงนี้ครับผมตรงกับรู ที่เราจะยึดน็อตนะครับผม ปึ๊บแล้วก็ดันมาทางซ้ายพอรูมันตรงแบบนี้ใช่ไหมครับผม พอรูมันตรงปุ๊บเราก็ทำการนะครับผมยึดน็อตนะครับผม นี่ครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับผมไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมในการเปลี่ยนผ้าเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเองได้ Epson ที่เป็น L series แบบนี้นะครับผม L พวก L210 220 350 360 ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็พลิกดู ตัวกล่องมันได้นะครับ ว่าอยู่ใต้เครื่องมันเป็นแบบไหนนะครับผมเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะเพราะสิ่งพวกนี้ เราสามารถทำกันได้นะครับผมมันไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับ แต่ถ้านะครับผมเราไม่อยากจะเสียเงินเปลี่ยนบ่อยๆเราก็ต่อหมึกทิ้งนะครับ ผมออกหลังเครื่องนะครับผมคลิปต่อหมึกทิ้งออกหลังเครื่องเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ใต้ลิงก์ไว้ใต้คลิปไว้นะครับผมเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับ วิธีต่อหมึกออกหลังเครื่องต่อยังไงนะครับผมก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมรบกวนพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมได้รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ